พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานครแห่งนี้ ถูกเนรมิตให้เป็นแปลงผักข้างบ้าน ในนามบ้านเจ้าชายผัก คุณนครลิ้มปะคุปตถาวร หรือคุณปรินซ์ ได้รับฉายาในแวดวงเกษตรคนเมืองค่ะว่าเจ้าชายผัก เนื่องจากเป็นผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ ได้หันมาปลูกผักปลอดสารพิษ อีกทั้งยังเป็นวิทยากรและปรับสถานที่แห่งนี้ เป็นศูนย์อบรมในโครงการผักคนเมืองด้วยค่ะคุณปริ้นบอกว่าปัจจุบันไม่เพียงแต่ในเมืองไทยเท่านั้น หากแต่ในต่างประเทศก็ตื่นตัวในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิก
ก็จะเห็นว่าเออไม่ว่าจะประเทศเราหรือต่างประเทศเนี่ยเขากำลังไปในแนวนี้กันในแนวที่เรียกว่าการเกษตรยั่งยืนเนี่ยคือทำยังไงให้พึ่งตัวเองได้ทำยังไงให้ทำการเกษตรแล้วธรรมชาติมันดีขึ้นนะดินดีขึ้นน้ำดีขึ้นนะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆอะไรต่างๆดีขึ้นเพราะนั้นเราก็เลยมาสนใจทั้งเกษตรยั่งยืนทั้งเรื่องการพึ่งพาตัวเองแล้วก็เรื่องการเกษตรอินทรีย์
ส่วนใครสนใจปลูกผักข้างบ้านไว้รับประทานเอง แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ คุณปริ้นก็มีคำแนะนำค่ะ
ก็คำแนะนำของการที่จะใช้พื้นที่เล็กๆเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยผมคิดว่าก็ พยายาม หาหาวัตถุประสงค์ตัวเองให้ชัดเจน นะครับว่าเออเราอยากจะทำสวนเนี่ยไปในทิศทางไหน หนึ่งเราอยากทำไปเพื่อ อ่าเป็นเชิงพาณิชย์หรือว่าเราอยากทำไปเพื่อเป็นสวนเพื่อการ บริโภคในครัวเรือนและพักผ่อนหย่อนใจ นะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งวัตถุประสงค์ถูกแต่แรกเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่าเออเราจะต้องทำสวนไปในทิศทางไหน
พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร คุณปริ้นปลูกผักได้ราว สามสิบ ชนิด มีทั้งผักกินใบและกินผล ซึ่งก็มีคำแนะนำว่าให้เริ่มจากผักที่เราชอบ และหาซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ตามท้องตลาดทั่วไป สำหรับคุณปริ้นเก็บเมล็ดพันธุ์เองด้วย อย่างที่เห็นนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ผักสลัดค่ะ ปล่อยให้ต้นโตเต็มที่จนแก่จัด ออกดอกและมีเมล็ดอยู่ด้านใน ใครที่สนใจปลูกผักไว้กินเอง แต่ไม่ทราบว่าจะเริ่มลงมือปลูกยังไง ทั้งเรื่องของดิน ปุ๋ยและแสงแดด ซึ่งเป็นปัจจัยหลักมาติดตามเรื่องราวของบ้านเจ้าชายผักกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สวัสดิ์กว้าน รายงาน